RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story กับดิฉันวิมลพันธ์อภเวชเช่นเคยนะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ RMUTP Live นะคะ แล้วฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงเวลาของSide Story นะคะ เราแบ่งเวลาเป็น2ช่วงด้วยกันค่ะ ช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะ ช่วงนี้นะคะมีวิธีคุมอาหารแบบไม่ทำลายสุขภาพ แล้วก็น้ำหนักลดนะคะ หุ่นดีแถม healthy มาฝากกันด้วยนะคะ ส่วนช่วงที่2เป็น New Story นะคะ มาติดตามข่าวการวิจัยที่ระบุกันนะคะว่าวัยรุ่นอเมริกันรู้สึกสงบเมื่ออยู่ห่างสมาร์ทโฟน รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันได้นะคะ เปิดรายการช่วงแรกวันนี้กับ Daily Story ค่ะ มีวิธีคุมอาหารแบบไม่ทำลายสุขภาพ น้ำหนักลดแล้วก็หุ่นดีแล้วก็เฮลตี้ด้วยนะคะ มาฝากกัน คุณฟังคุณผู้ชมคะ สิ่งที่สำคัญของการคุมอาหารที่ปลอดภัยก็คือต้องทานอาหารที่หลากหลายเพื่อให้แน่ใจว่าได้รับสารอาหารที่จำเป็นทั้งหมดนะคะ โดยผู้หญิงควรตั้งเป้าหมายบริโภคอาหารประมาณ 20,000 แคลอรี่ต่อวัน หลายๆคนกลับบริโภคแคลอรี่มากกว่าที่ต้องการจริงนะคะ ดังนั้นใครที่กำลังจะลดน้ำหนักและต้องการให้ได้ผลดีนะคะ แนะนำ 5 วิธีคุมอาหารแบบไม่เสียสุขภาพ สามารถทำตามได้ง่ายค่ะ ข้อแรกก็คือลดอาหารไขมันแล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่ใจกับปริมาณแล้วก็ประเภทของไขมันที่บริโภคโดยมี 2 ประเภทหลักก็คือไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวค่ะ การบริโภคไขมันอิ่มตัวมากเกินไปอาจจะเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลในเลือด แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ผู้หญิงควรตั้งเป้าไว้ที่ไม่เกิน 20 กรัมต่อวัน ไขมันอิ่มตัวสามารถพบได้ในอาหารหลายชนิดด้วยกันนะคะ อย่างเช่นไขมันสัตว์ค่ะ แล้วก็อาหารแปรรูปอย่างเนยชีสนะคะแล้วก็ครีมสิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงการบริโภคไขมันเพื่อรักษาวิถีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีนะคะเลือกทานคาร์โบไฮเดรตให้ถูกต้องค่ะคาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารจำเป็นต่อร่างกายนะคะโดยให้พลังงานและเชื้อเพลิงสำหรับกิจกรรมประจำวันนะคะบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าการบริโภคคาร์โบไฮเดรต จำนวนมากนั้นจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะคาร์โบไฮเดรตมีแคลอรี่ต่อกรัมน้อยนะคะเมื่อเทียบกับไขมันโดยมีแคลอรี่เพียงครึ่งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตไม่ขัดสีซึ่งมีเส้นใยสูงสามารถช่วยให้รู้สึกอิ่มได้ในระยะเวลานานขึ้นสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจบทบาทของคาร์โบไฮเดรตนะคะในการรับประทานอาหารที่สมดุลด้วยนะคะแล้วก็เลือกแหล่งที่ยังไม่แปรรูปค่ะเพื่อสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีที่สุดนะคะรวมถึงต้องลดปริมาณเกลือลงด้วยนะคะการบริโภคเกลือมากเกินไปอาจจะทำให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นและบุคคลที่มีความดันโลหิตสูงนะคะก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมองมากขึ้นแม้ว่าอาจไม่ได้ตั้งใจเติมเกลือลงในอาหารนะคะแต่ก็ยังมีโอกาสบริโภคเกลือมากเกินไปได้เนื่องจากเกลือประมาณ3ใน4มีอยู่ในอาหารแปรรูปนะคะมีอยู่ในซุป ขนมปังหรือซอสต่างๆสิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงการบริโภคเกลือเพื่อรักษาวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีด้วยค่ะการดื่มน้ำต้องไม่ขาดนะคะใครที่กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักจำเป็นต้องเพิ่มปริมาณน้ำในชีวิตเพื่อป้องกันการขาดน้ำและทำให้ร่างกายคงความชุ่มชื้นค่ะโดยเน้นเป็นน้ำเปล่านะคะหรือจะเป็นนมเครื่องดื่มน้ำตาลต่ำรวมถึงชาและกาแฟ ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงเครื่องดื่ม ที่มีน้ำตาลและเครื่องดื่มอัดลมนะคะรวมถึงน้ำผลไม้สำเร็จรูปค่ะเนื่องจากมีแคลอรี่และน้ำตาลสูงการจัดลำดับความสำคัญของการดื่มน้ำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาสุขภาพอย่างมาก ในมื้ออาหารก็คงจะต้องมีผักแล้วก็ผลไม้ด้วยค่ะแนะนำให้บริโภคผักแล้วก็ผลไม้นะคะให้หลากหลายอย่างน้อย5มื้อต่อวันนะคะทั้งผักและผลไม้นั้น มีสารอาหารที่จำเป็นต่อการลดน้ำหนักนะคะทั้งยังมีแคลอรี่ต่ำค่ะอย่างไรก็ตามนะคะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำผลไม้ไม่ว่าจะเป็นคั้นสดหรือสำเร็จรูปเนื่องจากเครื่องดื่มเหล่านี้ มักมีการเติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ ทำให้แคลอรี่ไม่จำเป็นเกิดขึ้นค่ะส่วนหัวใจสำคัญในการคุมน้ำหนักนะคะ ก็คือเรื่องของการบริโภคแคลอรี่ในปริมาณที่เหมาะสมซึ่งสอดคล้องกับกิจกรรมประจำวันสิ่งนี้ช่วยให้รักษาสมดุลระหว่างพลังงานที่บริโภคแล้วก็พลังงานที่ใช้ไปด้วยนะคะการบริโภคแคลอรี่มากกว่าที่ร่างกายต้องการอาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากพลังงานส่วนเกินจะถูกสะสมในรูปของไขมันในทางกลับกันนะคะการบริโภคแคลอรี่น้อยลงอาจจะทำให้น้ำหนักลดลงได้สิ่งสำคัญนั่นก็คือต้องคำนึงถึงปริมาณแคลอรี่เพื่อให้รักษาน้ำหนักอย่างเหมาะสมเสมอและอย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะคะว่าคาร์โบไฮเดรต เปรียบเสมือนแหล่งพลังงานหลักของร่างกายนะคะคล้ายกับน้ำมันที่หล่อเลี้ยงเครื่องยนต์แต่การทานคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ที่พบในข้าวขาวขนมปังขาวและน้ำตาลก็อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีต่อสุขภาพยังมีบทบาทสำคัญต่อร่างกายเราเลยรวบรวมคาร์บดีของ คนลดน้ำหนักทานได้รับรองนะคะน้ำหนักไม่เพิ่มค่ะแนะนำกันเลยอย่างแรกเลยคือข้าวบาเล่ธัญพืชที่เต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการมีใยอาหารสูงโปรตีนแล้วก็วิตามินและแร่ธาตุจากงานวิจัยในสวีเดนนะคะพบว่าข้าวบาเล่มีคุณสมบัติช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความอิ่มท้องช่วยให้รู้สึกอิ่มนานแล้วก็ลดความหิวด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะข้าวบาเล่ยังมีใยอาหารชนิดพิเศษที่สามารถเปลี่ยนแปลงแบคทีเรีย ในลำไส้นะคะส่งผลดีต่อระบบเผาผลาญนะคะถัดมาเป็นข้าวโพดคั่ว ครั้งหน้านะคะถ้าเกิดคุณฟังคุณผู้ชมรู้สึกหิวนะคะก็ลองเปลี่ยนจากมันฝรั่งทอดกรอบนะคะมาทานข้าวโพดคั่วแทนค่ะจากงานวิจัยที่เปรียบเทียบความ อิ่มท้องระยะสั้นของว่างยอดนิยมของ2ชนิดนี้นะคะ นักวิจัยด้านอาหารและสุขภาพจากหลายประเทศพบว่าอาสาสมัครส่วนใหญ่รู้สึกหิวน้อยลงค่ะ และรู้สึกอิ่มมากขึ้นหลังจากทานข้าวโพดคั่ว ต่อด้วยควินัวนะคะเนื่องจากว่าธัญพืชอันทรงพลังนี้ค่ะมีเส้นใยอาหารมากกว่าเมล็ดอื่นๆนะคะเกือบ2เท่าเลยทีเดียวค่ะสารอาหารของเมล็ดพืชจึงถูกปล่อยออกสู่กระแสเลือดได้ช้ากว่ามากจึงทำให้ระดับน้ำตาลสมดุลและก็เพิ่มการเผาผลาญของเรานะคะนอกจากนี้เมื่อเปรียบเทียบกับอาหาร ปลอดกลูเตนดัดแปลงอื่นๆแล้วควินัวก็ปลอดกลูเตนตามธรรมชาติได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ช่วยในการลดน้ำหนักเนื่องจากมีระดับกรดไขมันอิสระต่ำกว่านั่นเองค่ะซึ่งก็เชื่อมโยงกับภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ ตามมาด้วยมันเทศค่ะมันเทศขนาดกลางมีคาร์โบไฮเดรตประมาณ27กรัมนะคะแต่มีการพิสูจน์แล้วว่ามันเทศสามารถเพิ่มระดับ อะดิโปเนกตินนะคะฮอร์โมนที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและช่วยกระตุ้น ให้การเผาผลาญเร็วขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะมันเทศยังไม่มีไขมันนะคะ มีแคลอรี่และโซเดียมน้อยกว่ามันฝรั่งขาวอีกด้วยค่ะและสุดท้ายโอ๊ตนะคะ oatmeal ค่ะ oatmeal นะคะ oatmeal นั้นมักถูกมองว่าเป็นอาหารเช้าที่เหมาะกับอากาศหนาวเย็นเท่านั้นนะคะหลายคนมักตัดออกจาก list ของอาหารเมื่อเริ่มต้นควบคุมน้ำหนักนะคะแต่ เลนเชฟสกี้ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการกลับสนุน oatmeal อย่างมากเธอก็อธิบายไว้นะคะว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนใน oatmeal ไม่เพียงแค่ช่วยให้อิ่มท้องเท่านั้นแต่ยังช่วยลดความอยากอาหารมื้อเที่ยงได้ค่ะเคล็ดลับสำคัญก็คือการเลือก oatmeal แบบไม่มีใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็สารปรุงแต่งรสชาติด้วยค่ะเลนเชฟสกี้นะคะก็แนะนำให้เพิ่มอบเชยในอัลมอนด์ หรือน้ำตาลมะพร้าวเพียง1ช้อนชานะคะเพื่อเพิ่มรสชาติโดยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ ค่ะคุณฟังคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่กำลังอยู่ในช่วงของการลดหุ่นนะคะก็ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ดูรับรองนะคะก็คงจะ หุ่นลดลงดีแน่นอนแล้วก็เฮลทีด้วยนะคะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกับช่วงของ New Story ค่ะมาติดตามข่าวที่การวิจัยที่ระบุว่าวัยรุ่นอเมริกันรู้สึกสงบเมื่ออยู่ห่างสมาร์ทโฟนนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังรับชมกันนะคะ คุณฟังคุณผู้ชมคะ มีการศึกษาชิ้นใหม่ที่นี้นะคะอาจจะช่วยเปลี่ยนมุมคิดเกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟนของหลายคนได้เมื่อ3 ใน 4ของวัยรุ่นอเมริกันนะคะรู้สึกมีความสุขและสงบขึ้นเมื่อพวกเขาอยู่ห่างไกลจากสมาร์ทโฟน ที่ผ่านมานะคะพบว่าคนจำนวนมากมีอาการติดสมาร์ทโฟนและไม่สามารถวางโทรศัพท์ลงได้ ซึ่งอธิบายถึงบุคคลที่เกิดความวิตกกังวล เมื่อมือถือปราศจากการเชื่อมต่อ แต่ล่าสุดนะคะ รายงานชิ้นใหม่จากศูนย์วิจัย Pew Research Center ก็ระบุว่าเกือบ 75% ของวัยรุ่นสหรัฐรู้สึกสงบมากขึ้นค่ะ เมื่อไม่มีสมาร์ทโฟนอยู่กับตัว การสำรวจจากศูนย์วิจัยของ Pew Research Center นี้จัดทำขึ้นระหว่างวันที่ 16 กันยายน ถึงวันที่ 23 ตุลาคม ในปี 2023 นะคะ โดยสอบถามจากกลุ่มตัวอย่าง วัยรุ่นและก็ผู้ปกครองจำนวน 1,453 คู่ก็พบว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่นะคะ ชี้ว่าสมาร์ทโฟนทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์และนำไปสู่งานอดิเรก ขออภัยค่ะ 45% นะคะ ของกลุ่มตัวอย่างก็มองว่าสมาร์ทโฟนช่วยทำให้การเรียนดีขึ้นนะคะ ในทัศนะของวัยรุ่นก็ยังมองอีกนะคะว่าสมาร์ทโฟนนั้นมีประโยชน์มากกว่าข้อเสีย วัยรุ่นในสหรัฐเกือบทั้งหมดหรือราว 95% มีสมาร์ทโฟนใช้งานค่ะ นอกจากนี้ 42% ของวัยรุ่นก็ยังมองนะคะว่าสมาร์ทโฟนทำให้การเรียนรู้ทักษะที่ดีในการเข้าสังคมมีความยากลำบากมากขึ้น แต่วัยรุ่นอีก 30% กลับเห็นต่าง แล้วก็ชี้ว่าสมาร์ทโฟนทำให้มีทักษะการเข้าสังคมที่ง่ายดายมากขึ้นนะคะ การสำรวจนี้ก็ถูกจัดทำขึ้นท่ามกลางความกังวลของหลายภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะ ผู้กำหนดนโยบายและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเยาวชนก็แสดงความวิตกต่อพฤติกรรมความสัมพันธ์ของวัยรุ่นกับสมาร์ทโฟน และโซเชียลมีเดียนะคะ ในช่วงของฤดูใบไม้ร่วงของปีที่แล้วนะคะ มีจำนวนหลายสิบรัฐซึ่งรวมถึงรัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็รัฐนิวยอร์กฟ้องร้องบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Meta Platform ที่เป็นเจ้าของ Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ด้วยข้อหาที่ว่าทำร้ายเยาวชน ก่อให้เกิด วิกฤตด้านสุขภาพจิตในกลุ่มคนหนุ่มสาวนะคะ โดยเจตนา ออกแบบฟีเจอร์การใช้งานที่ทำให้เยาวชนเกิดการเสพติดนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมปีนี้ CEO ของบริษัท Meta TikTok แล้วก็ X แล้วก็บริษัทโซเชียลมีเดียอื่นๆ เข้าพบคณะกรรมาธิการด้านตุลาการแห่งวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เพื่อชี้แจงและตอบข้อซักถามต่อประเด็นความอันตรายของโซเชียลมีเดียที่มีต่อเยาวชนนะคะ ผลการวิจัยของ Pew Research Center ก็ยังพบปฏิสัมพันธ์ที่น่าสนใจใน ระหว่างวัยรุ่นและผู้ปกครองเกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟนนะคะ โดย 47% ค่ะ ของผู้ปกครองก็ชี้ว่าพวกเขาจำกัดระยะเวลาการใช้งานสมาร์ทโฟนของวัยรุ่น ขณะที่ผู้ปกครองอีก 48% นะคะ กลับให้อิสระแก่วัยรุ่นในการใช้งานสมาร์ทโฟน ราว 4 ใน 10 ของกลุ่มตัวอย่างก็ยอมรับว่านะคะ มีปากเสียงทะเลาะกันในเรื่องระยะเวลาการใช้งานสมาร์ทโฟนของคนหนุ่มสาวนะคะ อีกทั้งชาวอเมริกันเชื้อสายฮิสแปนิกเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มการโต้เถียงเรื่องการใช้โทรศัพท์มากที่สุด 64% ของผู้ปกครองที่มีลูกอายุ 13-14 ปี เผยว่ามีการตรวจสอบสมาร์ทโฟนที่เด็กๆใช้งานนะคะ ส่วนผู้ปกครองที่มีบุตรหลานอายุ 15-17 ปีนะคะ ตัวเลขดังกล่าวก็ปรับลดไปอยู่ที่ 41% ค่ะ สำหรับพฤติกรรมของผู้ปกครองและการใช้งานสมาร์ทโฟนของตนเอง ก็พบว่าราวครึ่งหนึ่งของผู้ปกครองในกลุ่มตัวอย่างมองว่าตนเองใช้เวลากับสมาร์ทโฟนมากเกินไป กลุ่มผู้ปกครองที่มีรายได้สูงมีแนวโน้มที่จะพูดเช่นนี้มากกว่ากลุ่มผู้ปกครองที่มีรายได้ต่ำนะคะ ในขณะที่ผู้ปกครองของคนผิวขาวนะคะ มีแนวโน้มที่รายงานว่าใช้เวลากับโทรศัพท์มากเกินไปค่ะ เมื่อเทียบกับผู้ปกครองที่มีเชื้อสายฮิสแปนิก และก็ผู้ปกครองผิวดำนะคะ คุณฟังคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ กลับมาเจอกันใหม่ทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ ทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศรับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ